พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ถ่ายคลิปได้นะครับ
มากราบขอพรหลวงปู่ครับผม
แต่ว่าคำใดไม่เหมาะสมเราอย่าเอาลงโซเชียลก็พอ
ขอให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ เบิดหนี้เบิดสินลำลำรวยๆสู่คนเด้อครับหลวงปู่
เออถ้าได้เขาตัดออกหรือว่าเขาบ่ต้องเอาเสียงใส่เขาบ่ต้องเอาเสียงใส่
เขาเจ้าก็ว่าพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะพะนะ
สาธุครับ พออยู่พอกินก็เอาละครับหลวงปู่
อันค่ารถก็บ่พอพะนะ <laughs> ค่าธนาคารก็บ่พอพะนะ คอยผ่อนไปก็เลยว่านะ
ก็มาขอนำหลวงปู่นี่แหละครับผม ค่างวดรถก็ได้
อันลำโพงก็ไปซื้อที่ต่อก็เลยบ่พออีก
ครับ โอ้คณะบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้อมถวายหลวงปู่หนึ่งแสนบาท ค่าโตมื้อนี้เบิดแอดแสด ค่าจ้างหมอลำเบิดแอดแสดค่าหลวงปู่เพิ่นซ้ำว่าเพิ่นมาเล่นฟรี
อาจสิร้อยไปเบิ่งอยู่ดอก
หลวงปู่สิร้อยไปเบิ่งอยู่ว่าซั่นครับ ครับ อุ๋งอิ๋งถวายเสียงหลวงปู่บ่มื้อนี้
อ้าวเนี่ย
ครับผมเอา
นี่แหลมเห็นมีแหลม
เริ่มเลยครับผม
ไม่เป็นแหลมมามานำ
เพิ่นสิจื่อเพลงได้บ่บ่นะ
เห็นบ่เห็นบ่ยี่แหลม เห็นยายแหลมบ่ ยายแหลมเราประมาณน้ำหมู
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ผมนมโจยมนินทร์
ได้หมองหมอแล้วล่ะ
เมื่อนี้พร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้หมองหมอแล้ว
พร้อมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ มากราบขอพร นำหลวงปู่ศิลา เป็นบุญของลูกหลาน
เพิ่นได้ร้อง เพลงฮันนี่พะนะ
สาธุครับ สาธุครับ เดี๋ยวอีหลาเดี๋ยวลองถวายเสียงให้ หลวงปู่ฟังเพลงแม่ฮันนี่เด้อลูกเด้อ
แรกๆเพลงก็ได้ อันอิหยังก็ว่า ปุ๊บปุ๊บอัน มันนอนรับแต่ว่าต้องเตียงนะ
ขออนุญาตเด้อจ้า
บ่มีดนตรีดนหยังเตะ
ไปไปไปครับปิดไปอันยัง เปิดเต้าก็ได้เปิดเต้าเปิดคาราโอเกะ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามบรรลัยลิ้นยินไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยพอเฮาบ่สวยเขานั้นมันเบื่อเกิดมาจนบ่มีหมองเสือคือสันผู้ดีรักบนปีมองมนทนคงชมเขารักชั่วข้าวให้จอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งว่าถอยยังเจงใจบุญมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ๋า อย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงตรงนั่งทนเอาไว้ ถึงตรงนั่งทนเอาไว้ หากไผนั่งก็บอกว่าผู้ชาติเจ้าใจมันกันไม้รักแต่อายขอรักความจริงหญิงใจเดียวเมืองไล่คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตมแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในมอนสู้มือเต็มห้องและที่นอนแก้มอ่อนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เงินโศกเงินหมานเงินเฮงตัวลูกนั่นเห็นว่านั่นสาธุหลวงปู่ครับ หลวงปู่ให้ติป ครับนี่แหละครับหลวงปู่ครับประมาณนี้ครับ นับเลยลูกทั้งหมดสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์มาหานับแล้วลูก
บ่บ้านแพงก็อย่ายกนำเพิ่นเด้อ
เจโอวัน
อ่ะนับให้หน่อยครับ
เจโอวัน
ขอตัวแทนนับ
เดียวเดียวนะเดียว
หลวงปู่สิให้ขวัญถุงผู้ละร้อยล้าน
สาธุ
เออ หลวงพี่หลอดเอาเอาเงินกีบมานำเด้อครับ
หนึ่ง หนึ่ง สองนับแล้วมือลงสองแล้ว นับแล้วมือลง
เรายกได้ไหม น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ